ครับนะมาต่อใน59กันเลยสำหรับเนื้อเ h e l l วันนี้นะครับก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยคือ listen ฟัง read อ่าน and learn เรียนรู้มีคลิปเสียงอีกฟังคลิปเสียงก่อนครับผม C D script 46 for students book activity 5 listen read and learn a read Hello children. Welcome to my farm. There are many animals here. Cows, ducks, hens, horses, sheep, geese, and pigs. Look at the animals. Ducks and geese swim in the pond. Hens look for worms. Cows chew grass. Horses gallop in the fields. Sheep Eat Grass on the Hill and Goats Climb the Rocks โอเคนะครับอาจจะเป็นตัวเล็กนิดหนึ่งเพราะว่าคุณครูต้องการให้นักเรียนเห็นคำแปลด้วยนะครับเดี๋ยวครัวพี่นันจะแปลให้เลยนะครับนั่นก็คือคุณป้าของวินัยนะครับได้เขา้าได้มาทักทายกับเด็กๆแล้วก็แนะนำว่าในฟาร์มนี้ตอนนี้สัตว์กำลังทำอะไรอยู่บ้างนะครับก็พูด hello children สวัสดีพวกเด็กๆ ว e l c o m e to my farm. m ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มของฉันนะครับสวัสดีเด็กๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มของฉัน there are many animal s here มีสัตว์มากมายหลายชนิด Here ที่นี่นะครับมีอะไรบ้างก็มีข้าววัวตัวเมียหลายตัวดักเป็ดหลายตัว hen's ไก่ตัวเมียหลายตัว horses นะครับม้าหลายตัว sheep แกะหลายตัว g e i s h ห่านหลายตัว and pigs แล้วก็หมูหลายตัวแล้วก็บอกนะครับสัตว์ตัวไหนกำลังทำอะไรอยู่บ้างเช่น look at ให้ดูไปที่ the a n i m a l สัต,ตว์ต่างๆเช่น duck s เป็ดนะครับ are a n g a g e แล้วก็ห่าน are swimming กำลังว่ายน้ำเล่นอย่างสนุกสนานว่ายอยู่ที่ไหนครับ in the pond พร์นะครับแปลว่าสระน้ําเหมือนกันนะครับกับคําว่าภูนะครับนะภูก็แปลว่าสระน้ําพรก็แปลว่าสระน้ํานะครับ p p w l นะครับลูกภูแปลว่าสระน้ําเหมือนกันกับคําว่าพรนะใช้ได้เหมือนกันนะครับศัพท์นี้กับศัพท์นี้ใช้แทนกันได้นะครับนะแปลว่าสระน้ําเหมือนกัน เหนไก่ตัวเมีย looking for w o r m นะครับตัวนี้ไม่อ่านว่า worm นะอ่านว่า worms นะครับ worms ออกเป็นสระเออนะครับแปลว่าไส้เดือนหรือแปลว่าหนอนนะครับนะแปลว่าหนอนหรือไส้เดือนก็เลยแปลว่าไก่ตัวเมียนั้นกําลังมองหานะครับ looking for ก็คือกําลังมองหาสแสวงหาหรือเคียหานะครับนะ ไก่กำลังเคลียหาไส้เดือนหรือว่าหาหนอนนะครับนี่กำลังอธิบายให้เด็กๆฟังข้าววัวตัวเมียชิวิงแกลสนะครับ e w i n g นะครับ c h e w c h e w แปลว่าเคี้ยวนะครับเติม I-N-G เพราะเป็น Present Continuous tense วัวนั้นกำลังเคีย้ยวหญ้านะครับ,นะรบนักเรียนหัดจำคำศัพท์เหล่านี้นะครับ shewing g r a s s หรือ shew g r a s s แ uh, ปลว่าเคียวหญ้านะครับ horses มา running ก a รล่องวิงแปลว่าม้ากำลังวิ่งหรือกำลังควบนะครับนะถ้าคนนี่ใช้คำว่า running แต่ว่าม้านี่ใช้คำว่า g a l l o p i ว g ่นะครับแปลว่าควบนะครับม้ากำลังวิ่งหรือว่ากำลังควบกันอยู่ม้ากำลังควบอยู่นะครับ in the field ก็อยู่ในทุ่งนในทุ่งก็คือทุ่งหญ้านั่นเองนะครับนะไม่ได้แปลว่าสนามอย่างเดียวนะแปลว่าในทุ่งก็ได้ชีฟแกะหลายๆตัวนั้น are eating grass ก็กำลังกินหญ้ากันอยู่กินหญ้าที่ไหนครับ on the hill อยู่บนเนินนะครับ hill นใะนที่นี่คือภูเขาเล็กๆหรือว่าเนินหญ้านั่นเองนะครับเนินหญ้าเนินเขานะครับไม่ได้เขาสูงนะถ้าเขาสูงนี่ช a ช่นแอนกู๊ด แล้วก็แพะต่างๆนั้นก็อาครามิง uh, นะครับครามวิงแล้วปีนป่ายนะครับกำลังปีนป่ายเดอะอ่าปีนป่าย The rock rock ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าก้อนหินอย่างเดียวนะครับแปลว่าโขดหินก็ได้นะครับก็ปีนปะ่ายอยู่ตามโขดหินเพื่อหาอาหารกินนั่นนะครับอธิบายให้ฟังแล้วข้อบีเขาก็บอกว่า t ช k e turn เช k e turn ในที่นี่คือผลัดกันนะครับให้นักเรียนผลัดกัน Reading อ่านเรื่องนี้นะครับ ก็นักเรียนหัดอ่านนะครับนะสมมติว่าตัวเองนี่เป็นป้าแล้วก็ขึ้นไปพูดให้เพื่อนฟังก็ลองพูดดูนะครับ Hello c h i l d r e n welcome to my farm there are many animals here cows ducks hens horses sheep geese and pigs นะครับ Look at the animals อ่านว่าดีนะครับนะตรงนี้เพราะนำหน้าด้วยเสียงสระ look at the animals, ducks and geese are swimming in the pond, hens are looking for worms, cows are chewing grass, horses are galloping in the field, sheep are eating grass on the hill, and goats are climbing the rocks. Okay. นี่คุณครูพูดเห็นไม่ช้ากว่าเจ้าของภาษาเขาพูดเยอะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องหัดฟังสำเนียงเจ้าของภาษาด้วยนะครับเราจะได้ชินโอเคครับหน้าที่59กก็จบอีกแล้วคุณครูจะสอนเร็วไปนิดหนึ่งนะครับนะ